โอ้ย ฉันไม่เคยต้องเจรจางานนานขนาดนี้มาก่อนเลยอ่ะ ฉันอยู่นี่ตั้งแต่บ่าย 3ตอนนี้ 2 ทุ่มแล้ว ที่แย่กว่านั้นคือฉันยังไม่ได้พูดเรื่องงบจัดงานเลย แต่เพราะเดนนั่นแหละ เขาเอาแต่พูดขัดจังหวะฉันแล้วก็พาออกนอกเรื่องตลอดเลย <sighs> ระหว่างที่ฉันมองเดน ซึ่งกำลังเล่าฉากในกีฬาฟุตบอลด้วยของบนโต๊ะ ฉันสงสัยว่าเขาเป็นสมาชิกสภานักเรียนได้ยังไงกันน่ะ เขาเป็นรุ่นพี่ก็จริง แต่เขาเป็นนักเรียนเกรดกลางๆ ซึ่งดูไม่ได้โดดเด่นด้านไหน แถมเขายังชอบพูดอะไรให้เวอร์ไว้ก่อนด้วย แล้วก็เล่นบ้าไปทั่ว ฉันไม่น่ายอมให้เดนเป็นคนคุยงานในครั้งนี้เลยจริงๆ นอกจากฉันจะเสียเวลาฟรีๆไป5 ชั่วโมง แต่ดูเหมือนการของงบจัดงานจะไม่สำเร็จอีก ฉันทนไม่ไหวแล้วนะ ทำให้รู้ว่าไม่ควรฟังเดนเลย ไม่ควรจริงๆในชาตินี้ ฉันเก็บกระเป๋าและเตรียมลุกขึ้น แต่คุณจอห์นสันกลับหันมาคุยกับฉัน รุธฉันชอบไอเดียหนูนะ การออกเงินให้ทั้งหมดดูจะเยอะไปหน่อย แต่สัก 80% ฉันโอเคนะ และถ้าจัดงานนี้ทุกปีได้ ฉันก็จะเป็นสปอนเซอร์ให้ตลอดเลยด้วย ฉันจ้องเขาอ้าปากค้าง นี่ฉันได้ยินไม่ผิดใช่ไหมะ คุณจอห์นสันเขาเป็นเจ้าของร้านดนตรีย่านนี้ เขายินดีสนับสนุนงบก้อนโตสำหรับเวทีการแสดงความสามารถให้เราอย่างนั้นเหรอ จะว่าไปฉันชอบพหนุ่มเดนคนนี้นะ <laughs> คุยสนุกมากเลย เดนร้องวู้เยี่ยมเลย งั้นตกลงตามนั้นครับ ก่อนที่จะจับมือคุณจอห์นสันอย่างตื่นเต้น เดี๋ยวนะ ฉันควรเป็นคนปิดดีลนี่ไม่ใช่เหรอ ช่างไปได้เหอะ เราได้งบมาแล้ว นี่มันสุดยอดไปเลย เราทำได้ เดนชกลม นี่ ทำได้ไงอ่ะ เขายิ้มเจ้าเล่ห์ออกมาพร้อมกับตอบกลับ ไม่คิดมาก่อนละสิ มองฉันเปลี่ยนไปแล้วละสิ คุณรูทประธานหน้าใหม่ ฉันยักไหล่แล้วขำ นี่เรากอดกันฉลองสักหน่อยมา เขาอ้าแขนเข้ามาหาฉัน ก็ได้สิ เรื่องนี้น่าฉลองจะตายไป เราโดดๆกันดีใจและไม่รู้นะ เราอาจจะฝันเฟื่องเพราะว่าเรานั่งประชุมกันนานไปก็ได้ รู้ตัวเอกทีเราก็จูบกัน โอ้พระเจ้าช่วย เรารีบผละออกจากกันแล้วก็มองไปทางอื่นอย่างเกรงๆ จากนั้นเขาก็พาฉันไปส่งที่บ้านอย่างเงียบๆ ไม่นะ ฉันคิดอะไรอยู่เนี่ย ทำไมฉัน หรือว่าใครก็ตามถึงทำแบบนั้นกันนะ นั่นเดนนะ เดน คุณเชื่อไหมล่ะ ก็โอเค ฉันว่าช่วง 2-3 เดือนนี้ฉันคงจะเครียดมากไปจริงๆ เพราะทันทีที่ฉันเป็นประธานนักเรียน วอเตอร์แฟนฉันก็ไม่ยินดีกับฉันเลยสักนิด ไม่ เขาขอเลิกกับฉันด้วยซ้ำ เราคบกันมาตั้ง2 ปีเลยนะ แต่ช่วงนี้เขาชอบพูดเรื่องการแต่งงานแล้วก็ซื้อบ้าน ยังสิ ฉันอยากจะทุ่มเทกับงานก่อน แต่ดูเหมือนที่ฉันเป็นสภานักเรียนแล้วทำงานจนหัวฟูอยู่ จะทำให้เขาหัวเสียตลอดเลย ตอนนี้ฉันพยายามดึงใจตัวเองออกด้วยการเรียนและงานสภานักเรียน แต่มันยิ่งกลับให้ฉันรู้สึกเหมือนกับว่าอยู่ใกล้ปากเหว ที่มีฉลามว่ายวนอยู่เบื้องล่าง โอ้ย แถมยังมีข่าวลือเรื่องฉันสะพัดไปทั่วโรงเรียนอีกด้วยนะ รูทเพิ่งจะปีหนึ่งรับแรงกดดันไม่ไหวหรอก และรูทจริงจังจนน่าเบื่อเลยอะ ก็ฉันเลยเริ่มทำงานหนักขึ้นเรื่อยๆเพื่อพิสูจน์ตัวเอง ด้วยงานแสดงความสามารถนี่แหละ แต่โอ้โห ฉันรู้สึกเหนื่อยมากเลย ทั้งทางกายแล้วก็ทางใจ เรื่องงบที่ได้มาก็ดีแหละแต่เดนนี่ยังไงของเขากันนะ เขามีพลังวิเศษหรือว่าไปทำเสน่ห์อะไรมาหรือเปล่า ยังไงก็ช่างหลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้น เขาก็กระหน่ำโทรแล้วก็แชทมาไม่ยอมหยุด แม้ว่าฉันจะยุ่งจนหัวฟูอยู่ก็ตาม หลังจากโทรมาเป็นสายที่ 12 ฉันก็หยุดเขียนเรียงความแล้วก็รับสายอย่างรำคาญ ว่ามา ว่าไงวันนี้อากาศสดชื่นดีหรือเปล่า ฉันชื่อว่ารูทไม่ได้ชื่อไง และอากาศเป็นไงก็ช่างฉันยุ่งอยู่ ถึงยุ่งแต่ก็ยังต่อปากต่อคำกับฉันคงไม่เท่าไหร่หรอกมั้ง โอ้ยได้ ฉันยอมไปดื่มกาแฟกับเขาแป๊บหนึ่งเขาจะได้เลิกต่อแยฉันสักที ฉันใช้ช้อนคนกาแฟในแก้วพร้อมกับจ้องเขา และพูด หยุดโทรมาสักทีได้มะ ฉันต้องติวหนังสือนะ เขากินมัฟฟินเข้าปากคำโต แล้วก็เคี้ยวอยู่พักใหญ่ๆ จากนั้นเขาก็ใช้แขนตัวเองเช็ดปากแล้วก็พูด เธอรู้ตัวบ้างไหม สมาชิกคนอื่นเขาเรียกเธอว่ารูทจอมทัพ พยายามไม่ตึงเครียดนักแล้วก็ชิวๆหน่อยสิ โห แย่มากเลย แต่ฉันยอมทำงานตัวเป็นเกลียว ก็เพื่อสภานักเรียนเลยนะ อย่างน้อยก็ช่วยสำนึกในสิ่งที่ฉันทำลงไปสักหน่อยได้มะ ฉันกระแอม ฉันไม่สน งานก็คืองาน ฉันไม่ได้มาเป็นสภานักเรียนเพื่อหาเพื่อนนะ ฉันรู้นะว่าเธอไม่ใช่คนงั้น เดนพูดต่อ เธออาจจะเจอเรื่องลำบากมามาก แต่เธอก็เป็นคนที่น่าทึ่งสุดๆในสายตาฉัน ฉันทำหน้าตื่นขึ้นมา หน้าแดงเลยด้วย เขาพูดอะไรออกมาเนี่ย เธอทั้งสวย แข็งแกร่ง แล้วก็ยืนหยัดด้วยตัวเอง เขาเอื้อมมาจับมือฉัน และฉันก็พยายามลืมว่ามือของเขาเหนียวมัฟฟินอยู่ อิ๊ว และฉันคงเป็นคนที่โชคดีที่สุดแน่ถ้าได้ไปเดทกับสาวแบบเธอ รู้สาวคนอื่นเขาอิจฉาเธอนะ คือว่าเธอมีฉันอยู่ พวกเขาไม่มี เดี๋ยวนะ เขาว่าไงนะ เดทเหรอ ฉันมองแหยงว่าเขามั่นหน้ามาจากไหนใส่ เมื่อเห็นสีหน้าของฉันเขาก็เสียหน้า นึกว่าระหว่างเราจะมีอะไรกันซะอีกอะฉันชะงักไปนิดหน่อย นี่ฉันโหดไปหรือเปล่านะ คือว่าเขาก็น่ารักมากนะที่พูดแบบนั้นออกมา ได้ งั้นฟังให้ดีนะ ฉันจะไปเที่ยวกับนาย ไม่ใช่เดท แต่นายต้องสัญญา สาบาน ว่าจะไม่ปากสว่างไปบอกใครอย่างเด็ดขาด ไม่รู้สิ เขาทำตัวไม่รู้จักโต แล้วก็น่ารำคาญมาก แต่ฉันว่าอยู่กับเขาแล้วก็สนุกดีเหมือนกันนะ เขาทำให้ฉันขำและฉันก็ชอบมาก ฉันตั้งหน้าทำแต่งานงานงาน และวอลเตอร์คงเลิกกับฉันไปเพราะแบบนั้น ใช่ไหมะ ไม่แน่ว่าถ้าฉันอยู่กับเดน ฉันอาจลองซีรีส์น้อยลงได้บ้าง วันอาทิตย์วันหนึ่งขณะที่เราทานมื้อสายกันในคาเฟ่แห่งหนึ่งที่เขาเลือก ฉันถามถึงงานจบการศึกษาของเขาในฤดูร้อนและแผนในอนาคต เอาจริงนะ ฉันยังไม่ได้คิดอะไรมากนอกจากเรียนให้จบปีหนึ่ง เขาพูดระหว่างเคี้ยวแซนด์วิชไปด้วย แล้วเธอ เขาถาม ก็ฉันอยากเข้าวิทยาลัยไอวี่ลีกเพื่อเรียนต่อโท ได้ที่ดาร์ตเมาท์ยิ่งดีในคณะสังคมศาสตร์ และฉันอยากทำงานราชการนะ แต่ตำแหน่งใหญ่แบบว่าส่วนบริหารอะไรเงี้ย และทำอะไรที่มันเห็นผลชัดเจนน่ะ เดนยักไหล่หลังฉันพูดจบ ดี แผนแจ่ม แล้วเขาก็กินอาหารต่อไป ฉันรู้สึกแปลกๆนะ นี่ฉันเพ้อฝันไปหรือเปล่า หรือว่าเดนแค่คิดไม่เหมือนกัน แต่การมีความสัมพันธ์ที่เป็นสุข การเจอกันคนละครึ่งทางและยอมรับความแตกต่างคงดีที่สุดแหละเนาะ ฉันเตือนสติตัวเองกลับมามองปัจจุบัน ถ้าเรื่องระหว่างเดนทั้งหมดไม่เกิดขึ้น ฉันคงยังทำหน้าเศร้าหมองอยู่แน่เลย แปลกอยู่นะ แต่ฉันอยู่กับเขาแล้วสบายใจขึ้นนะ ไม่เหมือนกับวอลเตอร์ ก็ฉันควรยอมรับความเห็นของเขา ต้องเรียนรู้ความผิดพลาดเนอะ วันหนึ่งฉันกำลังประชุมสภานักเรียน เพื่อวางแผนไล่เรียกทุนสำหรับจัดงานส่วนที่เหลือ ฉันตัดสินใจว่าทุกคนควรเห็นตัวตนของเดน ก็เลยให้เขาเป็นผู้จัดการอีเวนต์นี้ แต่เหมือนจะไปไม่สวยนัก เพราะในสายตาสมาชิกคนอื่น เดนเป็นตัวตลกขี้เกียจเต่าตุ่นเท่านั้น ให้โอกาสเขาหน่อย เขาเป็นคนคุยกับคุณจอห์นสันจนให้งบจัดงานมาเลยนะ เราไม่รู้ขีดจำกัดและความสามารถของเขาเลย แล้วสาวที่ชื่อแคทเธอรีนก็พูดเชิงประชดประชันว่า เธอต้องรู้สิว่าเขามีความสามารถก็เพราะว่าเขาเป็นแฟนเธอ เป็นหัวหน้าประสาอะไรฮะ ถ้าสนแต่ความรู้สึกส่วนตัว แบบนี้ฉันต้องเป็นแฟนเธอด้วยมะเพื่อเธอจะให้งานที่เหมาะสมกับความสามารถของฉันน่ะ ฉันพูดไม่ออกเลย ไม่รู้ว่าจะแก้ต่างตัวเองยังไงดี และพร้อมกันนั้นฉันก็โกรธเดนมากๆเลย แถมหนักกว่านั้นคือเขาไม่โผล่มาร่วมประชุมด้วยซ้ำอ่ะ หลังจากนั้นฉันก็ตรงไปที่บ้านของเดนและทุบประตูใส่เขาอย่างเกรี้ยวกราด แล้วตวาดใส่เขาทันทีที่เปิดประตูโผล่หน้ามา คนอื่นรู้ได้ไงว่าเราไปเที่ยวกันอ่ะ เดนเอาแต่เกาหัวเงียบๆ ดวงตาเบิกกว้าง และไม่รู้ว่าจะเอาตาไปมองตรงไหนดี ตอบมา ฉันว่าต่อแต่ก็ไม่ได้คำตอบอะไรเลย ฉันชี้หน้าเขา ฉันเพิ่งโดนวีนใส่มาในที่ประชุมสภาในวันนี้หมาดๆเพราะว่าฉันอยากให้นายดูแลงานระดมทุน แต่ว่านายไม่โผล่หัวมาด้วยซ้ำอะทำงานให้มันดีๆด้วยล่ะ ไม่งั้นเราทั้งคู่นี่ตายแน่ แล้วฉันก็เดินหนีมา ตลอด2-3 วันต่อมาข่าวลือเรื่องฉันยังแพร่สะพัดอยู่ ชัดเจนว่าเดนไปอวดให้ทุกคนฟังว่าเขาเพิ่งชนะใจสาวกระด้างอย่างฉันได้ ว่าฉันไม่ใช่เสือป่า แต่เป็นแค่ลูกแมวขี้เหงา ตอนนี้ทุกคนจ้องฉันแล้วก็ขำคิกคัก แล้วก็ร้องเหมียวใส่ฉันตามทางเดินด้วย มีคนเอาอาหารแมวมาเทใส่ที่นั่งฉันในสภานักเรียนด้วย ต้องเจอแบบนี้มันแย่มาก แทนที่จะให้กำลังใจ เดนกลับหายหน้าหายตาไปจากโรงเรียนทั้งอาทิตย์เลย เขาไม่ได้จัดเตรียมงานระดมทุนด้วยซ้ำอ่ะ แปลว่าเราต้องจัดตารางงานใหม่กัน ฉันโดนมองว่าแย่อยู่คนเดียว ครูก็เลยอบรมฉันเรื่องความรับผิดชอบ และแนะนำจริงจังว่าให้ฉันลาออกจากสภานักเรียนไปซะ ฉันเลยต้องทำงาน แต่แคทเธอรีนดันรับหน้าไปแทนแล้ว <sighs> จากนั้นฉันก็ไม่กล้าไปเรียน ก็เลยขังตัวเองอยู่ในห้อง แล้วก็ร้องไห้ ระหว่างคิดถึงเรื่องที่เกิดขึ้น อย่างแรกก็คือวอลเตอร์ทิ้งฉัน และทุกคนในสภาก็ล้อเลียนฉัน และฉันก็เสียตำแหน่งในสภาที่ตัวเองตั้งใจทำอย่างหนัก เพราะว่าฉันเชื่อใจผิดคน โธ่ เดน <sighs> ที่เขาทำน่ะเจ็บสุดๆเลย เพราะเขาเป็นคนอย่างที่คนอื่นว่าไม่มีผิด ไม่โตแล้วก็ไม่ละเอียดอ่อน ฉันรังเลระหว่างไม่อยากจะเจอเขาอีก แล้วก็อยากเจอเขาใจจะขาด ตอนนี้ฉันไม่เหลือใคร ฉันตัวคนเดียว โถเอ้ย ความเหงานี่มันแย่จริงๆเลย ก็เมื่อเขาโทรมา ฉันรับสาย เขาบอกว่าอยู่นอกบ้านฉัน ฉันว่าอย่างน้อยก็ควรรับฟังเขาหน่อยเนอะ ว่าไงคนสวย ฟังนะ เขาจับมือฉัน แล้วก็จ้องเข้ามาในดวงตา มันไม่สำคัญหรอกโอเค ทั้งสภา ตำแหน่งประธาน คนพวกนั้นไม่สำคัญ ที่สำคัญก็คือเธอมีความสุขก็พอ และฉันจะทำให้เธอ happy เอง ฉันอยากเชื่อคำพูดเขาเหลือเกิน <sighs> ก็เลยให้เขาพาฉันไปเที่ยว เราไปที่ร้านอาหารเสียงอึกทึกที่มีพนักงานร้องเพลง เขามองว่าตลก แต่ว่าฉันอึดอัดมากเลย และระหว่างทางกลับเขาก็ลากฉันมาที่เกม arcade และปล่อยฉันไว้ ส่วนเขาก็เล่นเกมยิงซอมบี้ไป ระหว่างฉันมองเขาควงปืนยิงไป ฉันก็รู้ตัวว่าเราต่างกันแค่ไหน ที่ฉันยึดเหนี่ยวเขาไว้เพราะว่าฉันไม่เหลืออะไรแล้ว ฉันเป็นใครกันนะ ฉันไม่คุ้นตัวเองที่เป็นแบบนี้แล้ว นี่มันไม่ใช่ฉัน และเดนก็ไม่เข้ากับฉัน เขารีบเข้ามาหาฉัน แล้วก็เกาะแขนฉันอย่างตื่นเต้น รูทดู high score ฉันสิ ฉันส่ายหน้า แล้วพูดเสียงเบา มันจบแล้ว ฉันดึงแขนเขาออกมาแล้วก็เดินจากไป หลังจากนั้นฉันก็อยู่ลำพัง แล้วก็พยายามหลบหน้าเดน และก็อดีตสมาชิกคนอื่นที่โรงเรียนให้มากที่สุด มันเจ็บนะตอนที่เห็นโปสเตอร์งานแสดงความสามารถรอบโรงเรียน <sighs> ไม่ใช่เรื่องของฉันอีกแล้วล่ะ ฉันได้รับข้อความจากเดนเกี่ยวกับปาร์ตี้ฉลองเรียนจบอะไรเนี่ยล่ะ แต่ฉันไม่ไปหรอก เรื่องก็คือเขาไม่ดีพอสำหรับฉัน ชีวิตเป็นเรื่องเล่นๆสำหรับเขา และเพราะอย่างนั้นเขาก็เลยทำให้ฉันรู้สึกเหมือนกับว่าโดนปั่นหัวเล่นอยู่ ฉันสับสนไปหมด ฉันเลยใช้เวลาช่วงปิดเทอมหน้าร้อนที่บ้านตากับยายในชนบท อยู่ห่างจากทุกคนและทุกอย่าง ฉันต้องการเวลาพักใจ เอาไว้ฉันกลับมา ฉันจะได้แข็งแกร่งแล้วก็มั่นใจ และพึ่งพาตัวเองได้อย่างที่เคยเป็น เพราะฉันคิดถึงตัวเองคนก่อนมากเลย เราทุกคนต้องเรียนรู้การเอาชนะสิ่งต่างๆ ด้วยตัวเอง โดยที่ไม่พึ่งพาใคร โดยเฉพาะเมื่อคนคนนั้นเขาไม่ดีต่อเราเลย